ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นม .หนึ่ง ทุกคนกลับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์กับครูเพลง ภักจีราจงสุขใส ครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกันนะคะ เย้ หลังจากที่เราเรียนกันใน part หนึ่ง นั่นก็คือเรื่องของจำนวนเต็มค่ะ ซึ่งครูกล่าวไปถึงโครงสร้างของระบบจำนวนเต็ม การเปรียบเทียบจำนวนเต็ม และเรื่องของค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มกันแล้วนะคะ และใน part สองที่เราเพิ่งเริ่มเรียนกันไปเมื่อคาบที่แล้วสดๆร้อนๆกันเลย นั่นก็คือเรื่องของการบวกจำนวนเต็ม และมาต่อกันที่ part สามนะคะ นั่นคือเรื่องของการลบจำนวนเต็ม การลบจำนวนเต็มเนี่ยถือว่าเป็นพระเอกของเรื่องจำนวนเต็มเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนตั้งใจฟังและนำเทคนิคและทริคของครูไปใช้นะคะ รับรองว่าเรื่องการลบจำนวนเต็มเป็นเรื่องอะไรที่ง่ายนิดเดียว พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย go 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 ค่ะ การลบจำนวนเต็มนะคะ ถ้าคุณครูมีจำนวนเต็ม A ลบกับจำนวนเต็ม B เราจะใช้เส้นจำนวนมาช่วยในการอธิบายค่ะ นั่นหมายความว่าการที่เราจะหาผลลัพธ์ว่า A ลบ B เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ให้เราดูว่า A เนี่ยอยู่ห่างกับ B กี่ช่องบนเส้นจำนวนค่ะ ซึ่งในเรื่องของจำนวนเต็มเราจะพิจารณาเครื่องหมายเป็นหลัก โดยที่เราจะดูเครื่องหมายที่ตัว A ค่ะ ถ้า A อยู่ทางซ้ายมือของตัว B จะมีค่าเป็นเต็มลบค่ะในผลลัพธ์ เพราะทางซ้ายเนี่ยโซนของจำนวนเต็มลบ แต่ในทางกลับกันถ้า A อยู่ทางขวามือของ B นะคะคำตอบที่ได้ก็คือจะเป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูทั้งหมด สี่ ตัวอย่างทางขวามือนะคะ ตัวอย่างแรกก็คือสองลบสามถัดมาค่ะสองลบด้วยลบสาม ลบสองลบสามและตัวสุดท้ายนะคะลบสองลบด้วยลบสามนักเรียนคะสี่ตัวเนี้ย มันไม่เหมือนกันนะสี่ตัวเนี้ยสี่บรรทัดเนี้ยไม่เหมือนกันเลยอ่าทีนี้เรามาลองคำนวณกันทีละตัวอย่างกัน เริ่มจากตัวอย่างแรกสองลบสาม A เราเป็นอะไรคะ A เราเป็นสอง B เราเป็นอะไรคะ ระวังนะ B เราเป็นแค่สามนะคะ เครื่องหมายลบตรงกลางนี้นะคะ เป็นเครื่องหมายการดำเนินการกระทำกันกันโดยการลบนั่นเอง ซึ่ง B เราเป็นสามนะ ไม่ใช่ลบสามนะคะ อ่า เมื่อเราได้แล้วแล้วว่า A เป็นสอง B เป็นสาม เราเอา A กับ B ไปปักบนเส้นจำนวนค่ะ ปักโชะไป แล้วดูว่า A กับ B ห่างกันกี่ช่องเอ่ย ช่องเดียว เพราะฉะนั้นแล้วผลลัพธ์ตอบหนึ่งไว้ก่อน แต่แต่แต่ยังไม่เสร็จนะคะ เครื่องหมายดูที่ตัว A ตัวนำ A นี่อยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาของ B คะ อยู่ซ้ายมือ เพราะฉะนั้นแล้วทางซ้ายก็เลยคำตอบก็เลยกลายเป็น ติดลบหนึ่งนั่นเอง เก่งมาก ทันไหมคะ อ่ะมาลองดูข้อที่สอง สองลบด้วยลบสาม A เราเป็นสองตำแหน่งเดิมนะคะ แต่เราต้องเปลี่ยนตำแหน่งน้อง B นะ น้อง B เรากลายเป็นตัวลบสาม เพราะฉะนั้นแล้วสองลบด้วยลบสามห่างกันกี่ช่องคะ ห้าช่องใช่ไหมคะ นับไปจากสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชน B คือลบสามและผลลัพธ์ดูที่ตัว A ด้วยใช่ไหมคะ เครื่องหมาย A อยู่ทางซ้ายหรือทางขวาของ B เอ่ย อยู่ทางทางขวา เพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยกลายเป็นบวกห้านั่นเอง หรือเราจะเขียนสั้นๆว่าห้าค่ะ เพราะว่าจำนวนเต็มบวกส่วนใหญ่แล้วจะไม่เขียนเครื่องหมายหน้าบวกข้างหน้า เพราะว่าเป็นที่รู้กันว่ามันคือจำนวนเต็มบวก โอเคไหมคะ ลำดับต่อมาค่ะ ลบสอง ลบด้วยสาม เราต้อง move A ค่ะ move A จากสองกลายเป็นลบสองแทน B เป็นสามนะคะ ดูสิคะว่าลบสอง ลบสามห่างกันกี่ช่องเอ่ย ปักหมุดยัง ห่างกันทั้งหมด ห้าช่องใช่ไหมคะ ซึ่ง A จะอยู่ทางซ้ายมือของ B คำตอบก็เลยกลายเป็นติดลบห้านั่นเอง ตัวสุดท้ายนะคะ ลบสอง ลบด้วยลบสาม ให้เวลาในการทำสามวินาที ปักหมุดเลย คำตอบก็คือ หนึ่งนั่นเองค่ะ เก่งมาก เพราะว่า A กับ B ห่างกันแค่หนึ่งช่อง ซึ่ง A อยู่ทางขวามือของ B ดังนั้นผลลัพธ์ก็เลยกลายเป็นบวกหนึ่งนั่นเอง แต่ทีนี้ถ้านักเรียนมานั่งเขียนเส้นจำนวนนั่งปักทีละตัว เป็นอะไรที่ช้าแล้วก็วุ่นวายมากเลย เพราะว่าถ้าเกิดสมมติ A ของเราเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของนักเรียนต้องเขียนไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ช่องซึ่งเสียเวลาชีวิต ดังนั้นคุณครูจึงรวบรวมทริคหรือเทคนิควิชามารของครูเพลงมาให้นะคะ เป็นทั้งหมดสามข้อด้วยกัน แต่เราไม่จำเป็นต้องทำครบทุกข้อนะคะ ทีนี้เรามาดูทีละข้อกัน ข้อแรกของครูคือ เราจะเปลี่ยนเครื่องหมาย แต่เปลี่ยนเฉพาะวงเล็บหลังเท่านั้น เราไม่ได้เปลี่ยนทุกตัวนะคะ เราเปลี่ยนเฉพาะวงเล็บหลัง โดยการเปลี่ยนเครื่องหมายเปลี่ยนอย่างไร ครูกล่าวว่าถ้าเรามีเครื่องหมายบวก เจอกับเครื่องหมายบวก ผลลัพธ์จะได้เป็นเครื่องหมายบวก อ่า เครื่องหมายลบ เจอกับเครื่องหมายลบ ผลลัพธ์ก็จะได้เป็นเครื่องหมายบวก อ่า ค่อยๆแล้วนะ ต่อมาเครื่องหมายบวก เจอเครื่องหมายลบ ผลลัพธ์จะได้เป็นเครื่องหมาย ลบ และตัวสุดท้ายนะคะ เครื่องหมายลบ เจอเครื่องหมายบวก ผลลัพธ์จะได้เป็นเครื่องหมายลบ โอ้ย งงใช่ไหม บวกบวกลบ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 บวกบวกบวกลบ คุณครูคะ เอาที่มันง่ายกว่านี้หน่อย แน่นอนว่ามีที่ง่ายกว่านี้ก็คือ นักเรียนดูกรอบสีฟ้านะคะ ถ้าเครื่องหมายเหมือน เป็นบวก หมายความว่าอะไร นี่ไง บวกเจอบวก ลบเจอลบ ทั้งคู่เนี่ยเป็นเครื่องหมายเหมือนกัน เจอกัน ผลลัพธ์กลายเป็นบวก ทำไหมคะ ทำไหม ทำไหม เครื่องหมายเหมือน เจอกันเป็นบวก กรอบสีส้มค่ะ เครื่องหมายต่างเจอกันเป็นลบหมายถึงบวกเจอลบเห็นไหมคะ เครื่องหมายต่างกันเลยเนาะหรือลบเจอบวกเห็นไหมคะ เครื่องหมายต่างกันเจอกันผลลัพธ์ที่ได้กลายเป็นเครื่องหมายลบทันทีอ่าท่องนะ เครื่องหมายเหมือนเป็น บวก เครื่องหมายต่างเป็นลบ เครื่องหมายต่างเป็นลบ เครื่องหมายเหมือนเป็นบวก ท่องท่องท่อง ทีนี้มาให้ตัวอย่าง ยังไงคะ เครื่องหมายเหมือนคือยังไง เครื่องหมายเหมือนดูที่ครูให้ตัวอย่างสี่บรรทัดนะคะสองบรรทัดแรก เห็นไหมคะว่าสองบวกด้วยบวกสาม บวกเจอบวก เครื่องหมายเหมือนกันผลลัพธ์กลายเป็นบวกเครื่องหมายสีฟ้านี้นะคะ และบรรทัดที่สอง สองลบด้วยลบสามเห็นไหมคะว่าเครื่องหมายเหมือนกัน ลบเจอลบเนี่ยเครื่องหมายเหมือนกันนะ ผลลัพธ์จะกลายเป็นบวกแน่สองลบด้วยลบสามคำตอบที่ได้จะกลายเป็นสองบวกสามสังเกตไหมว่าเราจะเปลี่ยนเครื่องหมายเฉพาะวงเล็บหลังเนาะวงเล็บที่เป็นตัวสาม ส่วนเครื่องหมายต่างเป็นยังไงคะสองบรรทัดล่างของเราค่ะ สองบวกด้วยลบสามเห็นไหมเครื่องหมายต่างกันเจอกันผลลัพธ์กลายเป็นลบทันทีจะได้เป็นสองลบสามและบรรทัดสุดท้ายสองลบด้วยบวกสามเครื่องหมายต่างกันเจอกันผลลัพธ์ก็กลายเป็นลบทันทีก็เลยได้เป็นสองลบสาม เมื่อเราเปลี่ยนเครื่องหมายเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูว่า step ที่สองกับสามค่ะดูว่ามันเป็นพวกเดียวกันหรือพวกต่างกันเห็นไหมว่าคุ้นคุ้นไหมคุ้นคุ้นไหม ต้องคุ้นนะเพราะว่ามันคือหลักเหมือนกันบวกจำนวนเต็มเลยพวกเดียวกันหมายความว่าอะไรดูนะคะในสี่ตัวอย่าง ตัวอย่างที่หนึ่ง สองเฉยๆแสดงว่าเป็นตัวบวกใช่ปะกับบวกสามอันนี้เอามาเครื่องหมายทั้งก้อนเลยก็คือตัวบวกทั้งคู่เป็นบวกทั้งคู่เครื่องหมายเหมือนกันเจอกันเอาตัวเลขบวกกันได้เลยเครื่องหมายตามเดิมก็เลยได้เป็นห้า เห็นไหมส่วนเครื่องหมายต่างกันหมายความว่าอะไรนักเรียนดูสองบรรทัดสุดท้าย สองเขียนสองเฉยๆแสดงว่าเป็นบวกสองคือเป็นเต็มบวกกับลบสามทั้งก้อนนี้เป็นเต็มลบตัวบวกกับตัวลบมาเจอกัน พวกต่างกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วนำตัวเลขมันมาลบกันหรือหักล้างกันเหลือแค่หนึ่ง เครื่องหมายตามตัวมากตัวมากของเราคือตัวสามข้างหน้าเป็นเครื่องหมายลบผลลัพธ์สุดท้ายเราก็เลยตอบ ติดลบหนึ่งนั่นเองทันไหมคะ อ่าทวนนะทวนนะสามข้อด้วยกันนั่นคือเปลี่ยนเครื่องหมายเฉพาะวงเล็บหลังเวลาเปลี่ยนเครื่องหมายวงเล็บหลังเปลี่ยนยังไงเครื่องหมายเหมือนกันเจอกันเป็นบวกเครื่องหมายเหมือนกันเจอกันเป็นบวกเครื่องหมายต่างกันเจอกันเป็น ลบทันทีเมื่อเราเปลี่ยนเครื่องหมายตัวหลังแล้วเราจะมาหาผลลัพธ์สุดท้ายแล้วนะคะดูว่าตัวเลขสองก้อนนั้นเอาเครื่องหมายมาด้วยนะเป็นพวกเดียวกันถ้าพวกเดียวกันเอาตัวเลขมาบวกกันเครื่องหมายตามเดิม จบ ถ้าเป็นพวกต่างกันหักล้างกันก่อนโชะโชะโชะ เครื่องหมายตามตัวมากตัวไหนชนะก็เอาตัวมากนั่นแหละใส่เครื่องหมายเดียวกัน พร้อมแล้วยังคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วจดจำเทคนิคทริคของครูไปลองทำ exercise ที่หนึ่งจนหาผลลบของจำนวนต่อไปนี้ คุณครูมีให้ทั้งหมด สิบ ข้อใช้ สาม เทคนิคที่ครูให้ไปไม่จำเป็น หนึ่งข้อไม่จำเป็นต้องใช้ครบทั้งสามข้อ บางข้ออาจจะใช้ขั้นตอนเดียวหรือสองขั้นตอนก็ได้นะคะ step แรกทวนก่อน เปลี่ยนเครื่องหมายเฉพาะวงเล็บหลัง เครื่องหมายเหมือนกันเจอกันเป็นบวก เครื่องหมายต่างกันเจอกันเป็นลบทันที ถ้าไม่มีเครื่องหมายให้เปลี่ยนข้ามมา step สองกับสามดูว่าเป็นพวกเดียวกันหรือพวกต่างกัน โอเคนะ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูให้เวลาในการทำทั้งสิ้น สิบ ข้อ สาม นาที ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มจับเวลาค่ะ ฝึกกันทุกคนนะคะ ฝึกฝนไปพร้อมกันในห้องเรียนนะคะ จะเกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะ ครูไม่อยากให้ไปตามทำที่หลังหรือไปดูเฉลยของคุณนะคะ ทำไปพร้อมๆกันนะ ทำให้ได้มากที่สุดค่ะ ทำให้ได้มากที่สุด ตอนนี้ผ่านมาหนึ่งนาทีครึ่งแล้วนะคะ ต้องได้ครึ่งทางแล้วนะ สู้ๆอีกครึ่งหนึ่ง ลุยต่อเลย ตรวจทานเครื่องหมายให้ดีนะคะ สำหรับคนที่เสร็จแล้วนะ สิบห้าวินาทีสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะเฉลยแล้วนะคะ อ่า ทำให้ได้มากที่สุด ทำได้ไม่หมดไม่เป็นไร แต่พยายามทำให้ถูกมากที่สุดนะคะ โอเค หมดเวลาแล้วค่ะ มาดูกันที่ข้อที่หนึ่งค่ะ สิบสอง ลบสิบเจ็ด ข้อแรกนะคะ มันมีทั้งหมดสาม step ใช่ไหม การลบจำนวนเต็มที่ครูให้ไว้ ครูบอกแล้วว่าเราไม่จำเป็นต้องทำครบสามข้อ ข้อที่หนึ่งที่มันต้องเปลี่ยนวงเล็บเฉพาะวงเล็บหลัง ข้อนี้มีวงเล็บหลังให้เปลี่ยนไหมคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นข้ามไปได้เลย เห็นไหมง่ายนิดเดียว เหลือ เหลือดูว่ามันเป็นข้อสองหรือข้อสาม ดูว่ามันเป็นพวกเดียวกันหรือพวกต่างกัน ให้พิจารณานะคะ สิบสอง ข้างหน้าคือจำนวนเต็มบวก ส่วนลบสิบเจ็ด ข้างหลังทั้งก้อนนี้เป็นจำนวนเต็มลบ พวกเดียวหรือพวกต่าง พวกต่างกันหักล้างกันใช่ไหมคะ คำตอบคือห้า เครื่องหมายตามตัวมากคือติดลบห้า จบแล้ว ข้อที่หนึ่ง ง่ายไหม ถูกกันไหมเอ่ย เก่งมาก ข้อที่สองค่ะ ลบยี่สิบหก ลบด้วยลบสามสิบห้า เห็นไหมคะว่าเจอเครื่องหมายวงเล็บหลังเราเปลี่ยนก่อน เครื่องหมายเหมือนกันเจอกันกลายเป็นบวกใช่ไหมคะ จะได้เป็นลบยี่สิบหก บวกสามสิบห้า ซึ่งทั้งสองก้อนนี้ตัวหน้าเป็นลบ ตัวหลังเป็นบวก เอามาทั้งเครื่องหมายนะ เป็นพวกต่างกันหักล้างกันเหลือเก้า คำตอบตามตัวมาก คำตอบเลยกลายเป็นบวกเก้านั่นเอง ข้อที่สามค่ะ สิบสี่ ลบด้วยลบหกสิบเจ็ด อย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมายตัวหลังก่อนนะคะ เครื่องหมายเหมือนกันเจอกันกลายเป็นบวกทันที กลายเป็นสิบสี่ บวกกับสามสิบหก ขอโทษค่ะ สิบสี่ บวกกับหกสิบเจ็ด และผลลัพธ์สุดท้ายบวกกันธรรมดาเลย กลายเป็นแปดสิบเอ็ด นั่นเอง ถูกกันไหมคะ เยี่ยมยอดค่ะ ข้อที่สี่ ลบสิบเจ็ด ลบด้วยลบสามสิบสอง อ่า อย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมายนะ เปลี่ยน step แรกจะได้เป็นลบสิบเจ็ด ลบเจอลบกลายเป็นบวกเก่งมาก บวกสามสิบสอง ทำเหมือนเดิมเลย ข้างหน้าเป็นลบ จำนวนเต็มลบ ข้างหลังเป็นจำนวนเต็มบวก หักล้างกันเหลือเท่าไหร่ก่อน สิบห้า เครื่องหมายตามตัวมากคือตัวบวกสามสิบสอง เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ก็เลยตอบบวกสิบห้าใช่ไหมคะ ส่วนข้อห้า ลบห้าสิบแปด ลบสามสิบเก้า อันนี้จำนวนเต็มแรกเป็นจำนวนเต็มลบ ตัวที่สองก็เป็นจำนวนเต็มลบ ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายใดๆทั้งสิ้น เป็นจำนวนเดียวกันทั้งคู่ พวกเดียวกัน รวมตัวเลขกันก่อนได้เก้าสิบเจ็ด เครื่องหมายตามเดิม ทั้งคู่เป็นจำนวนเต็มลบใช่ไหมคะ คำตอบก็เลยตอบติดลบเก้าสิบเจ็ดนั่นเอง อ่า ทันไหมคะ ข้อที่หกค่ะ สองร้อยสิบสอง ลบกับ ลบหนึ่งร้อยหกสิบหก ซึ่งนักเรียนจะเห็นได้ว่าเครื่องหมายตัวหลัง เครื่องหมายเหมือนกันเจอกันกลายเป็นบวกทันที ก็เลยได้เป็น สองร้อยสิบสอง บวกกับหนึ่งร้อยหกสิบหก ผลลัพธ์เป็น สามร้อยเจ็ดสิบแปด อันนี้บวกเลขธรรมดาเลยเนาะ ข้อที่เจ็ดค่ะ อ่ะเราเปลี่ยนเครื่องหมายตัวหลังกันก่อนนะ กลายเป็นเท่าไหร่คะ ลบเจอลบกลายเป็นบวก เครื่องหมายเหมือนกันเจอกันเป็นบวก จะได้ลบสี่สิบเก้าบวกกับลบบวกกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ก้อนหน้าเป็นจำนวนเต็มลบ ก้อนหลังเป็นจำนวนเต็มบวก หักล้างกันเพราะว่าเป็นพวกต่างกัน เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เครื่องหมายตามตัวมากคือตัวบวก จบ นี่ง่ายนิดเดียว easy ไหมคะ easy easy มาก ข้อที่แปด หนึ่งร้อยสิบห้าลบหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายใดทั้งสิ้นใช่ไหมคะ ตัวหน้าเป็นจำนวนเต็มบวก ตัวหลังเป็นลบหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เป็นจำนวนเต็มลบ เพราะฉะนั้นแล้วหักล้างกันเหลือ เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่คะ เจ็ดสิบเก้า คำตอบตามตัวมาก เครื่องหมายตามตัวมากคือติดลบ เจ็ดสิบเก้า ข้อที่เก้า ใกล้แล้วค่ะ ข้อที่เก้า ลบหนึ่งร้อยสิบเก้า ลบสองร้อยสี่สิบสี่ ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่คะ ขอผลลัพธ์เลย คำตอบคือ เท่าไหร่เอ่ย ลบสามร้อยหกสิบสาม เพราะว่ามันเป็นพวกเดียวกัน รวมพลังกันได้เลย สามร้อยหกสิบสาม เครื่องหมายตามเดิมคือติดลบ เพราะมันเป็นจำนวนเต็มลบทั้งคู่ และข้อสุดท้ายนะคะ ลบหนึ่งร้อยหกสิบสอง ลบด้วยลบหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ อ่า อย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมายวงเล็บหลังก่อนนะคะ เครื่องหมายเหมือนกันเจอการกลายเป็นบวก จะได้เป็นหนึ่งร้อยหกสิบสอง บวกกับหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งจำนวนเต็มแรกเป็นเต็มลบ ตัวหลังเป็นเต็มบวก เพราะฉะนั้นแล้วมันเจอการต้องหักล้างกันเหลือ สามสิบสอง เครื่องหมายตามตัวมากคือตัวบวก เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้เลยตอบบวก สามสิบสอง นั่นเองค่ะ เย้ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ถูกต้องกันไหม เอ๊ะ ใคร ใครถูกหมดบ้าง เก่งมากค่ะ อ่า ทีนี้เมื่อนักเรียนเข้าใจการลบจำนวนเต็มเรียบร้อยแล้ว คุณครูมี exercise ที่สอง ซึ่งมีความ advanced advanced มากกว่า exercise ที่หนึ่งแน่นอน เพราะว่าเราไม่ได้มีแค่สองจำนวน แต่เรามีทั้งหมด สาม สี่ ห้า หรือที่จริงอาจจะเขียนเป็นสิบจำนวนก็นักเรียนก็ทำได้ ทำได้หมดแล้วแหละ เพราะเราเรียนการบวกจำนวนเต็มมาแล้ว การลบจำนวนเต็มก็ทำมาแล้ว ทีนี้เราจะมาคละปนกันไปใน exercise ที่สองนะคะ จงหาผลลัพธ์ของจำนวนต่อไปนี้ มีทั้งหมด สิบห้า ข้อ คุณครูให้เวลาในการทำเท่าไหร่ดี สิบห้านาทีไม่ได้ นานไปให้เวลาในการทำ ห้า นาที ถ้าพร้อมแล้ว ลุยไปเลยค่ะ ห้า นาทีนะคะ เริ่มได้ ถ้าครบแล้วคุณครูจะมาเฉลยทีเดียวเลยนะคะ พยายามทำให้ครบทุกข้อทำให้ได้มากที่สุดและถูกต้องทุกข้อนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วรอบคอบในเรื่องเครื่องหมายนะคะ สู้ๆค่ะ สู้ๆ คุณครูแอบดูอยู่นะ ตั้งใจทำทุกคนนะคะ ตอนนี้ผ่านไปสองนาทีครึ่งแล้วนะ ครึ่งทางแล้ว เราต้องอยู่ฝั่งทางขวามือข้อที่เก้าได้แล้วนะคะ อีกนิดเดียวค่ะ ใกล้แล้ว สำหรับใครที่ทำเสร็จแล้วอย่าลืมตรวจทานอีกรอบนะคะ ดูเครื่องหมายดูตัวเลขอะไรคำนวณให้ถูกต้องนะ เรามาเอาคะแนนเต็ม สิบห้า คะแนนกันนะคะ ทุกคนทำได้ครูเชื่อ ใช้เทคนิค สาม ขั้นตอนเอาไปช่วยนะ สู้ๆค่ะ ทำได้นักเรียนทุกคนทำได้ สิบห้า วินาทีสุดท้ายนะคะ ตัวทันนะ โอเค หมดเวลาแล้ว มาเฉลยกันเลยนะคะ ครูจะขึ้นเฉลยทีเดียวเลยนะ สำหรับผลลัพธ์ที่ได้นะคะ คำตอบข้อที่หนึ่งตอบ ลบสอง ข้อสองตอบ ยี่สิบหก ข้อที่สามตอบ ลบเจ็ดสิบสอง ข้อที่สี่ตอบ ลบหนึ่งร้อยสิบห้า ข้อที่ห้าตอบ ลบเก้าสิบห้า ข้อที่หกตอบ สี่สิบ ข้อที่เจ็ดตอบ สิบสอง ข้อที่แปดตอบ ลบแปดสิบเอ็ด ข้อที่เก้าตอบ แปดสิบสาม ข้อที่สิบตอบ ลบห้าสิบหก ข้อที่สิบเอ็ดตอบ ลบหนึ่งร้อยยี่สิบสาม และข้อที่สิบสองตอบ เก้าสิบเจ็ด ข้อสิบสามตอบ ลบเจ็ด ข้อสิบสี่ตอบ สามสิบเก้า ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สิบห้าตอบ ลบยี่สิบสาม เป็นไงคะ ถูกกันหมดไหมคะ อ่า เก่งมาก ผมให้ตัวเองหน่อย เย้ เย้ เก่งมาก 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 ค่ะ สำหรับจำนวนเต็มเป็นอะไรที่เป็นไง ไม่ยากเลย ถ้าทุกคนเรียนครบทั้งหมด สาม part แล้ว แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปทบทวนกันนะ บ๊ายบาย เจอกันเรื่องหน้าค่ะ